วันนี้มา คุยกันเรื่องผ้าที่พี่เชื่อว่าทำเฟดสวยสวยแน่ยังไงก็สวย แต่อาจจะ การใช้เวลาในการทำนะมันอาจจะ บางตัวก็เร็วบางตัวก็ช้ากว่านะอันนี้ก็ต้องแล้วแต่เนื้อผ้านะ ดีเพิ่งกลับมาจาก ไอ้โรงพยาบาลนะเดี๋ยวต้องไปอีกรอบหนึ่ง นางก็กลัวพี่จะตาย นางก็เลยไปทำ ประกันชีวิตให้ <laughs> มันบอกว่าไงวะ เดี๋ยวไม่มีคนทำขายของให้ ก็ตอบแทนนางหน่อยก็ เดี๋ยวมาเรามาดูกันนะว่าแต่ตัวที่วันนี้เอามาค่อนข้างเยอะตัวนะ แล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะแจกเหมือนกันแจกป้ายนะ ที่เมื่อคืนนางเข้ามาให้ เราไล่เป็นผ้าก่อนผ้าแข็งของ HARA จะมีอยู่สองแบบ แบบนี้นะกับแบบนี้นะเห็นไหมมีความแตกต่างไหม นะเดี๋ยวพี่ไล่ทีละแบบนะ แบบเนี้ย ผ้าสไตล์เนี้ยคือผ้าที่เขาค่อนข้างจะทอละเอียดแล้วก็ไปผ่านสารตัวหนึ่งมาแล้วก็ เขาจะใช้วิธีการถอดแป้งออก แต่ไม่ใช่แป้งนะ ตามที่น้องเคยถามมาว่ามีพี่คนหนึ่งแบบ เขาไปลงแป้งไม่ใช่แป้งพี่ถามมาให้แล้วนะว่ามันไม่ใช่แป้งแต่เขาต้องใช้วิธีการถอดแป้งเพื่อถอดสารตัวนี้ออกพี่ก็ไม่รู้ว่าสารนี้คืออะไร มันก็เลยจะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้ ลักษณะนี้นะ พี่เริ่มตัวแรกนะคือ ผ้าชนิดเนี้ยที่พี่เคยบอกว่าเอ้ยยังไงทำไงก็สวย คือเขาจะเริ่มด้วย14ออน14ออนครึ่งประมาณนะแล้วก็ไปจบที่18ออน ค่อยๆไปนะโอเคตรงนี้จำรหัสกันไว้ดีๆนะ14ออนครึ่ง077หายากนะตัวนี้หายาก แล้วขึ้นง่ายด้วยตัวนี้ขึ้นง่ายเพราะว่าผ้ามันแบบออนไม่หนักอะถ้าออนหนักอะมันขึ้นยาก ขึ้นยากจริงๆเรามาดูตัว15ออนครึ่งอันนี้ผ้าเริ่มแข็งอะแต่ผ้าสวยเลยนะบอกเลยว่าสวย สวยเลยตัว0070นะจำเอาไว้ให้ดีนะถ้าหาได้นะ ซึ่งราคาก็ 2,300 พี่ว่าลดแล้วอยู่พันปลายๆไอ้นี้ตัวนี้ 2,100 ลดแล้วก็อยู่ พันปลายๆนะน่าใช้แต่ตัวนี้จะแข็งกว่าเลยเนี่ยแข็งแข็งเลย ตัวนี้น่า ทำแล้วก็ไงก็สวย แต่ตัวที่พี่เชียร์มากที่สุดเลยนะ ซึ่งสองตัวนี้โอเค ที่พี่เชียร์มาตลอดเลยอ่ะ คือตัวนี้ ตัว 9024 ตัวเนี้ย 16 ออน ผ้าค่อนข้างแบบ คือ เกือบดำเลยอ่ะถ้าจะให้เทียบกันนะ เดี๋ยวพี่เทียบให้ดูแบบนี้นะ ถ้าตัว 70 เนี่ย กับ 24ส่วนตัว 77 เนี่ย 14 ออนครึ่งอ่ะมันจะอ่อนกว่านิดนึงนะแล้วก็ตัว 70 24 เนี่ยใกล้เคียงกันมาก ใกล้เคียงกันมากเอาไปทำได้ทั้งคู่ ใกล้เคียงเลยแบบ ใกล้เคียงจริงๆ พวกนี้ก็จะเป็นกระบอกมาตรฐานนะ แล้วก็พวกนี้ต้องทำใจหน่อยนะว่าซื้อไปแล้วเนี่ย มันหดนะ มันหด จริงๆมันจะไม่เหมือนพวกผ้ามิดไนนะที่เขาฟอกแล้วเขาไปต้มมัน หดแต่มันหดน้อยมากน้อยแบบ แต่พวกเนี้ยยังไงก็หดต้องทำใจนะ แต่ขึ้นสวยกว่าไหมสวยกว่าแน่นอนอันนี้พี่เอาประกัน 100% แต่ใช้เวลา อันนี้ใช้เวลานะแล้วก็ใช้เวลามากกว่าพวกตระกูลมินนาด้วย ใช้เวลาเยอะเลย ส่วนอ่ะ มาให้ดูตัวนี้ ผ้าชนิดนี้จะทำออกมาอยู่2รุ่นเดี๋ยวพี่พูดอีกนิดตัวนี้จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว50ปี แต่ของหายากก็ว่าล่าสุดเนี่ยก็ทักมาหาแต่ต้องขอจากทางบริษัทตรงเลยว่ายังเหลือของอยู่เปล่าเพราะเขาไม่ได้ผลิตแล้ว ก็ตัวนั้นก็จะเป็นตัวที่สูงที่สุดในผ้าที่มาเป็นเขาเรียกว่าไทยนี้นะก็เป็น18ออนตัว50ปีหาได้หาเลยนะ หาได้ หากันเลย ส่วนพวกรุ่นพวกนี้พี่ว่าพอลดแล้วเนี่ยมันน่าใช้มันแค่พันไปปลาย แล้วก็ถ้าเราไม่ได้รีบร้อนที่จะต้องการขึ้นเฟสให้มันไวอะนะ ใส่พวกนี้ ออกมาแล้วหล่อแน่เหมือนที่เราเคยเห็นเขาทำผ้าแข่งกันนะมันก็จะสวยประมาณนั้นน่ะ แต่ เผอิญว่าทุกคนเนี่ยก็ จะฮิตผ้ามิดไนท์กันใช่ไหม แต่ถ้ามีโอกาสที่สามารถ ได้ผ้าพวกนี้ไปก็โอเคนะ ส่วนอันนี้จะเป็นผ้าอีกคนละไทป์กันเลยวิธีการ ทำก็ไม่เหมือนกัน สีเขาจะเป็นสีแบบนี้นะสีเขาจะอ่อนกว่า อันนี้พี่เคยใส่อยู่ตัวหนึ่งนะตัวนี้รุ่นนี้มันจะออกมาเป็น05ตัว V นะ05พี่เคยใส่แต่พี่ใช้เวลาเป็นปีนะว่าลายจะขึ้นเป็นปีเลยนะ ในไทยนี้ใหญ่สุดก็จะมีตัวนี้ก็คือเป็นตัว59 59เนี่ยเป็นงานดีมากไม่ต้องพูดถึงนะ18 ออนตัวนี้18 ออน59ก็ตัวนี้14 ออนขึ้นตัวนี้18 ออนนะ59 18 ออน แต่ถ้าใครนิยมชมชอบนะ ก็ ลองดูแต่ต้องทำใจนะ ขึ้นนานแน่ปีนึงที่พี่ใส่มา มันก็ขึ้นอ่ะแต่มันขึ้นไม่ค่อยได้เยอะอะไรเท่าไหร่หรอกแต่ถ้า ให้พี่คาดเดานะสัก2 ปีอ่ะ น่าจะสวย นะน่าจะสวยแต่ตัวเนี้ยปีหนึ่งน่าจะกำลังดี ส่วนพวก Midnight อ่ะเต็มที่ 3-4 เดือนก็ขึ้นแล้ว สีมันหลุดง่ายมันไม่ได้มีอะไรนะ เผอิญว่า เมื่อวานเพิ่ง มีเรื่องเล่ากับพวกป้ายอะไรพวกแบบเนี้ยก็คือ พี่คือเด็กที่ร้านน่ะมันบอกมาว่า เนี่ย พี่แจกอ่ะ หนูลำบากนะเอาทำไมอ่ะ ก็ มันหนูต้องขับรถไปส่ง แล้วก็ต้องออกค่าส่งด้วยขอค่าส่งเขาไป40 บาท แล้วก็มาอ้างว่าพี่โจ๊กให้ฟรีไม่ใช่หรอ เฮ้ยถ้าทำเป็นแบบนี้พี่จะไม่แจกอีกแล้วนะ เฮ้ยเขาขับรถไปกลับเป็น10 โลนะเว้ย แล้วพี่ก็ให้ฟรีด้วยค่าส่ง40 บาทเนี่ยมันอะไรกันนักหนาวะ พี่ก็ไม่อยากให้เด็กพี่มันเหนื่อยนะนี่พี่ก็ไม่แจกนะ ต้องเข้าใจตรงกันนะ มันแค่40 บาทค่าส่งหรือไม่นั้นแกก็มารับของเองเลยง่ายดีจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ ลูกน้องแบบ รู้สึกแย่พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่ก็ต้องเอาลูกน้องพี่ไว้ก่อนนะเพราะมันทำงานให้พี่อะนะ ถ้าอยากได้ก็ ถ้าใกล้ถ้าไกลยังไงเนี่ยเขาอาจจะคิดแค่30แล้วเขาต้องเสียเวลาขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งให้พวกเรานะเสียเวลาเขานะ เขาต้องเลิกงาน 2 ทุ่มเข้างานประมาณเที่ยง เขาเสียเวลานะไม่เอานะไม่เอานะถ้าเจอเคสแบบนี้อีกพี่ไม่แจกแล้วนะ แล้วมีเยอะด้วยเนี่ยไอ้เนี่ยพวกเนี้ยมีเยอะด้วย ถ้าเกิดเขาจะขอค่าส่งก็ให้เขาไปเถอะเขาเหนื่อย ใช่แบบพี่ให้แล้วแบบ เอ้ย ต้องให้เขามายากลำบากอีกเหรออันนี้ขอขึ้นนิดนึงนะอันนี้พี่ก็พูดตรงๆนะว่าเฮ้ยพี่ให้ อย่างกางเกงที่ได้ไปอ่ะทั้งไอเทมและเลซี่อ่ะพี่ขอ100 บาทเพราะว่ากางเกงมันหนัก น้องเขาก็ไม่มีปัญหาไอ้นี่40 บาท ค่าส่ง แค่ขึ้นนิดนึงอ้าว เอาถามเร็วๆง่ายๆดิ พี่มีรถอยู่4คัน มีคันหนึ่งที่พี่จำทะเบียนไม่ได้เชฟโรเลต เลขท้ายของเชฟโรเลตคันนี้ อะไรเดี๋ยวพี่ให้ ง่ายไม่ยากหรอก ไปดูใน Facebook พี่เก่าๆอ่ะเดี๋ยวก็เจอเองอ่ะนะ